นางฟ้าของผม
พี่คิว
เอ้ยพ่อ พ่อผู้กำลังมา หลบเร็วมุกมิวหลบหลบเร็ว
คิว
ครับครับ
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ
เออ เอออ๋อ พอดีว่าผมกำลังจะเอารถลูกค้าไปซ่อมครับ แล้วอยู่ๆเพลินว่ารถลูกค้าก็มาดับหน้าบ้านเจ้านายพอดีครับ
แล้วมันดับได้ยังไงอะฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ อยู่ๆมันก็ดับไปเลยครับ
แล้วลูกค้าบอกก็บอกว่ารถมันเป็นอะไร
ไม่ได้บอกครับ แต่ลูกค้าชอบบอกว่ารถมันดับบ่อยๆครับ
ไหนดูดิ
ครับ
แล้ว ช่วงล่างอ่ะมีเสียงอะไรไหม
อ๋อไม่ต้อง อ๋อเออคือว่าผม เช็คเรียบร้อยแล้วครับไม่มีเสียงครับเจ้านายไม่ต้องเช็คเลยครับ
อืม ไหนกุญแจมาดิ ไม่จะลองสตาร์ทดู
อ๋อ ครับ นี่ครับ
เออ ไม่ติดว่ะ
ใช่ครับเจ้านาย แต่เจ้านายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมให้ลูกน้องเอาเครื่องมือมาซ่อมที่นี่เลยครับ
เฮ้ยไม่ต้อง เครื่องมือที่บ้านนี่ก็มี เดี๋ยวไปเอามาให้
อ๋อครับครับ
แป๊บนึง
ครับ มุกมิว พ่อไปแล้วออกมาเร็ว เร็วเร็ว เปื้อนหมดแล้วเนี่ย ไปไปไปรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านเร็ว มาเก็บหลังพี่เร็ว ได้ไหม ได้ ไปมุกมา
เอาละพี่
อ่ะ อ่ะ ได้ไหม รองเท้ารองเท้า
โยนมาโยนมา
เอ้ย เอ้ย
พี่คิว
นะเครื่องมือ
ขอบคุณครับ
เป็นไง ซ่อมได้ไหม
อ๋อ ครับ เดี๋ยวรบกวนเจ้านายลองสตาร์ทดูนะครับ
อืม
นี่ครับ
เฮ้ยติดแล้วนี่ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปได้ละรีบไปเร็ว
ได้ครับเจ้านาย ผมไปก่อนนะครับ
เออสวัสดี
นี่ครับ
ไปรีบไป
พี่คิว
มุก
มุกคิดถึงพี่คิวมากเลยนะ
พี่ก็คิดถึงมุกนะ พี่ฝันถึงมุกทุกคืนเลยอ่ะ อ่ะ
สวยมากเลย
ชอบไหม พี่เลือกนานมากเลยนะ
ช่างมากเลยพี่คิว
มิวมุกทำอะไรอยู่ลูก
เออแป๊บนึงนะคะพ่อ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมิวแต่งตัวแป๊บนึงค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เอ้านี่ลูกยังไม่แต่งตัวอีกเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันหรอก มุกเอ้ยตื่นได้แล้วลูก
เออพ่อคะ คือเมื่อคืนมุกเขาเขียนงานจนดึกเลยอะค่ะ เดี๋ยวให้เขานอนอีกสักแป๊บนึง เดี๋ยวมิวปลุกนะคะ
เฮ้ยแต่นี่มันสายแล้วนะลูก
เออเดี๋ยวสิบนาทีค่ะสิบนาทีเดี๋ยวมิวปลุกน้องเขาเลยค่ะ จะได้กินข้าวเช้าด้วย
งั้นพ่อไปเตรียมอาหารกันนะ
ค่ะ
แล้วทำไมหน้าต่างมันปิดไม่สนิทล่ะลูกเดี๋ยวฝนมันก็สาดเข้ามาหรอกลูก
เออพ่อพ่อพ่อคะเดี๋ยว เดี๋ยวมิวปิดเองค่ะ พ่อไปเตรียมอาหารเถอะนะคะ เดี๋ยวมิวปิดเองค่ะ
เร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ มุกมุกรีบขึ้นมาเร็ว พ่อลงไปแล้ว
พี่หนูต้องรีบไปแล้วนะ มุกไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อถึงไม่ให้มุกมีแฟนอะ
สงสัยพ่อจะห่วงมุกอ่ะ
แต่มุกโตแล้วนะพี่คิวมุกไม่ใช่เด็กๆแล้ว
มุกฟังพี่นะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็หวังดีกับลูกนั่นแหละ
แล้วเราต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆอีกนานแค่ไหนอะพี่
ไม่เป็นไรมุก สักวัน พี่จะทำให้พ่อของมุก ยอมรับในตัวพี่ให้ได้
มุกรักพี่คิวนะ
พี่ก็รักมุกนะ
มุก
สวัสดีครับ
แกกล้าดียังไงมายุ่งกับลูกสาวฉันฮะ
เจ้านายครับ คือผมกับมุก เรารักกันนะครับเจ้านาย
ช่างกระจอกอย่างแกเนี่ยนะ จะคู่ควรกับลูกสาวฉันฮะ ต่อไปนี้เนี่ย แกไม่ต้องมาทำงานร้านฉันอีก
พ่อคะ
เข้าบ้าน
ทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะมุกกับพี่คิวรักกันนะพ่อ
พ่อบอกให้เข้าบ้าน ถ้าแกยังคบกับผู้ชายคนนี้อีก แกกับฉันเนี่ยขาดกัน
พ่อ
เข้าบ้านกันมุก ทำไมเจ้านายต้องกีดกันความสุขของมุกด้วยครับ
แล้วไง จะให้ไปกัดก้อนเกลือกินกับแกเนี่ยเหรอฮะ ใส่หัวไปได้แล้ว แล้วอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ไป
ครับ สวัสดีครับ
มุก ทำไมไม่กินข้าวอะลูก
หนูไม่หิวอะค่ะพ่อ
มุก กินหน่อยเหอะมุกไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วนะ
ไม่เอาอะ
ก็แค่ผู้ชายกระจอกกระจอกเนี่ย แกจะไปสนใจทำไมฮะ
กระจอกเหรอคะพ่อ พ่อลืมไปแล้วเหรอว่าเมื่อก่อนพ่อก็เป็นแค่ช่างซ่อมรถธรรมดาธรรมดาส่วนแม่ก็เป็นลูกสาวนายพลแล้วทำไมพ่อถึงคบกับแม่ได้แล้วหนูคบกับพี่คิวไม่ได้ล่ะคะ
นี่แกกล้าย้อนฉันเหรอฮะ เพราะมันใช่ไหมแกถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะเขาทำให้หนูรู้ว่าหนูสมควรทำอะไรหรือไม่สมควรทำอะไรอ่ะ
จะไปไหนกลับมา
กาแฟค่ะพ่อ
ขอบใจลูก
พ่อคะ
หืม
มิวมีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยอะค่ะ
เรื่องอะไรลูกหืม
เอ่อ ทำไมพ่อถึงไม่ชอบพี่คิวอะคะ มิวว่าพี่เขาก็ออกจะเป็นคนดีแล้วก็ขยันนะคะ เขาไม่ดีตรงไหนหรอคะ
แกก็รู้ ว่าเมื่อก่อนฐานะพ่อเป็นยังไง กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ย พ่อก็แค่ไม่อยากให้ลูกสาวพ่อลำบาก พ่อผิดตรงไหนฮะ
หนูเข้าใจนะคะพ่อ แต่พ่อจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าในอนาคตพี่เขาจะลำบาก ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะได้เป็นเจ้าของอู่แบบพ่อก็ได้นะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าพ่อจะมาถึงจุดนี้เนี่ย
มันไม่มีอะไรยากเกินไปหรอกค่ะ ถ้าเราพยายามมากพออะ พ่อลองคิดดูนะคะ ว่าที่ผ่านมา ที่พี่คิวเขาทำงานกับพ่ออะ เขาเป็นคนยังไง งั้นมิวขอตัวก่อนนะคะ
กินเยอะ
ใครมา มุก ไปดูหน่อยสิลูก
ๆค่ะพ่อ
มุก มุก
พี่คิว พี่มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็โดนพ่อ
พ่อจะทำอะไร
พ่อ
ไอ้คิว แกยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอฮะ จะกลับมาทำไม
ผมก็กลับมาทำตามหัวใจของผมไงล่ะครับพ่อ
ทำตามหัวใจงั้นเหรอฮะ ฮะ
พ่อ ทำอะไรอ่ะเกินไปแล้วนะ
อย่ายุ่ง
พ่อ ถ้าพ่อจะยิงพี่คิวอ่ะ พ่อก็ยิงหนูด้วยไปเลย
ยิงอะไร พ่ออย่าปืนไปเก็บ คิว
ครับ
กินข้าวมายัง
ยังเลยครับ
ยัง ยัง ยังยืนเฉยอยู่อีก พาคิวไปกินข้าวสิ
อะอะไรอ่ะพ่อ พี่คิว นี่มันเรื่องอะไรอ่ะมุกงงไปหมดแล้วนะ
ถ้ามุกอยากรู้เรื่อง มุกก็ลองถามพ่อดูสิ
พ่อ แปลว่าพ่อให้โอกาสพี่คิวแล้วใช่ไหม
แกนี่มันฉลาดทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องนี้อ่ะ ถ้าพ่อไม่ให้โอกาสมันอ่ะพ่อจะชวนมันไปกินข้าวเหรอฮะ
พ่อ
พ่อขอโทษลูก พ่อรู้แล้ว
หนูรักพ่อนะ
พ่อก็รักลูกลูก